สวัสดีค่ะนักเรียน
สวัสดีค่ะ
อ่าโอเค สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันแรกที่เราขึ้นชั้นป หก นะคะ ดีใจไหมเอ่ย
ดีใจค่ะ
อ่าดีใจเนาะ เราขึ้นป หก แล้วคือเป็นพี่คนโตของโรงเรียนนี้แล้วเนาะ โอเค วันนี้นะคะ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะเข้าบทเรียนของเรา เดี๋ยวครูมีคำถามคำถามหนึ่งจะถามนักเรียนนะคะว่า วันนี้นักเรียนรับประทานหรือว่ากินอะไรเข้าไปเป็นมื้อเที่ยงแล้วหรือยังอ่ะ
หนูกินไข่พะโล้ค่ะ
อ่ะกินไข่พะโล้
หนูกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ก๋วยเตี๋ยว
หนูกินไก่ทอดค่ะ
อ่ะแล้วนักเรียนรู้ไหมคะว่าสิ่งที่นักเรียนรับประทานเข้าไปเนี่ยเป็นสารอาหารประเภทไหนใครรู้บ้าง
โปรตีนค่ะ
อ่าไม่รู้นะคะ
คาร์โบไฮเดรตค่ะ
อ่าและเดี๋ยวก่อนอื่นก่อนที่ครูจะถามเนี่ยก็คือครูอยากจะเกริ่นอาหารหลักห้าหมู่ของเรามีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวครูจะสุ่มถามนะคะว่าอาหารหลักห้าหมู่ของเราเนี่ยมีอะไรบ้างอ่ะข้างหลังค่ะอาหารหลักห้าหมู่หมู่แรกคือ
โปรตีนค่ะ
โปรตีนเก่งมากค่ะโอเคปรบมือให้เพื่อนค่ะอ่ะหมู่ที่สองล่ะคะหมู่ที่สองล่ะคะ
คาร์โบไฮเดรตไหมคะ
คาร์โบไฮเดรตไหมคะเอ๊ะใช่ไหมคะเพื่อนๆอ่าใช่นะคะหมู่ที่สามล่ะคะ
ใช่ ค่ะ ไขมันค่ะ
หมู่ที่สามไขมันเหรอคะ
เกลือแร่ไหมคะ
เกลือแร่ไหมคะ
โปรตีน
โปรตีนไหมคะ
โปรตีนตอบแล้วหนึ่ง
อะไรนะคะ
ไข่ผลไม้
ผักและผลไม้คือ
เกลือแร่ผลไม้
คือ
เกลือแร่เกลือแร่
วิตามินไม่ใช่เหรอคะวิตามินแล้วหมู่ที่สี่คือ
เกลือแร่
อ่าเกลือแร่หมู่ที่ห้าคือ
ไขมัน
อ่าแล้วทั้งหมดที่นักเรียนได้กล่าวมานี้เนี่ยแล้วทั้งห้าหมู่เนี่ยช่วยอะไรให้ประโยชน์แก่ร่างกายเราอย่างไรอ่าไฮไลท์ไว้ว่าทั้งหมดที่นักเรียนบอกไว้เมื่อสักครู่เนี่ยให้ประโยชน์แก่ร่างกายของเราอย่างไรอ่าเดี๋ยวครูจะมีกิจกรรมให้นักเรียนได้เล่นนะคะเดี๋ยวเราจับกลุ่มกันเลยนะคะโดยครูจะให้นักเรียนนับหนึ่ง สอง หนึ่ง สองก็คือกลุ่มละสี่คนโอเคไหมคะสองกลุ่มกลุ่มละสี่คนอ่ะคนแรกนับเลยค่ะ
โอเคค่ะ หนึ่งค่ะ สองค่ะ หนึ่งค่ะ
คนที่นับหนึ่งค่ะยกมือขึ้นค่ะคนที่นับหนึ่งค่ะโอเคค่ะนับหนึ่งจัดโต๊ะเป็นกลุ่มเลยค่ะคนที่นับสองเช่นเดียวกันค่ะเมื่อสักครู่นะคะครูได้ถามอะไรคะคำถามอะไรเอ่ยเมื่อกี้
อาหารหลักห้าหมู่ มีประโยชน์
อาหารหลักห้าหมู่ก็คือวิตามินเกลือแร่คาร์โบไฮเดรตเมื่อสักครู่เนี่ยก็คือให้ประโยชน์แก่ร่างกายของเราว่าอย่างไรโอเคไหมคะโดยครูเนี่ยก็จะให้แต่ละกลุ่มนะคะโดยครูมี อะไรคะเขาเรียก บัตรคำนะคะก็คือ ครูมีบัตรคำให้นักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะก็ก็อยู่ที่กลุ่มค่ะว่ากลุ่มไหนจะโชคดีได้สามกลุ่มไหนโชคดีน้อยนิดก็ได้สองนะคะโอเคค่ะแล้วก็แต่ละกลุ่มนะคะกติกาของครูก็มีว่าแต่ละกลุ่มนะคะก็ต้องแปะชื่อ สารอาหารต่างๆนะคะลงไปให้ตรงกับประโยชน์ของมันเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
อ่าก็คือจากกลุ่มแรกเลยนะคะ
หนูอยู่กลุ่มหนึ่งค่ะ
อ่ะ โอเคค่ะ
เอาเอาคำไหนก็ได้ได้ไหม
ใช่ค่ะ
หนูชอบสีชมพู
แต่เราชอบสีเขียวอะ
ก็เราก็ก็เราอ่ะจะจะจะชอบชมพูเขียว
อ่าอ่านก่อน
เธอเปิดสิ
กลุ่มสองค่ะ โอเคค่ะ
ป่วยกันเราต้องช่วยกันอะไรปกติปกติไม่ชอบ
ก็คือกลุ่มละ สองป้ายคำสองบัตรคำนะคะเอาโอเคค่ะครูจะเริ่มจาก กลุ่มสองค่ะออกมาติดก่อนค่ะอ่ะสองคนค่ะสองคนช่วยเป็นเพื่อนนะคะอ่ะช่วยกันค่ะวิตามิน ค่ะปรบมือให้อาสาสมัครของเราเมื่อสักครู่ค่ะโอเคเก่งมากเลยนะคะ อ่ะต่อไปเมื่อเรามารู้กันแล้วว่า ประโยชน์อาหารหลักห้าหมู่เนี่ยมีประโยชน์อะไรบ้างอ่ะ เดี๋ยวครูจะสุ่มเป็นกลุ่มๆดีกว่าเนาะอ่ะให้ออกมา อ่านให้เพื่อนแรกคืออะไรที่สองคืออะไรให้นักเรียน อ่าโอเคค่ะเริ่มค่ะ
โปรตีนนะคะจะช่วยซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกายที่สึกหรอจากบาดแผลอุบัติเหตุค่ะ
อ่ะโอเคนะคะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นอาหารหลักห้าหมู่นะคะก็จะมีสารอาหารห้าหมู่แล้วก็ประโยชน์ต่างๆแล้ว เดี๋ยวครูเดี๋ยวครูจะให้ส่งตัวแทนแต่ละกลุ่มนะคะออกมา อ่ะออกมาเอา บัตรคำค่ะออกมาเอาอุปกรณ์นะคะ ให้นักเรียนยกมือขวาขึ้นค่ะ อ่ะโอเคค่ะหลังจากนั้นก็วาง บนแผ่นที่ครูให้อุปกรณ์ที่ครูให้เมื่อสักครู่ค่ะ โอเคค่ะ คนแรกนะคะ มือที่อยู่ข้างบนสุดค่ะ เป็นผู้อำนวยการหรือว่าเป็นหัวหน้ากลุ่มนั่นเองค่ะ อ่า ไหนคะยกมือขึ้นค่ะ คนที่เป็นหัวหน้า หัวหน้ายกมือขึ้น อ่า โอเคค่ะ ได้แล้วนะคะ หลังจากนั้นคนที่อยู่ล่างสุดค่ะ คนที่อยู่ล่างสุดนะคะ จะเป็นผู้เสนอค่ะ ผู้นำเสนอนะคะ คนที่อยู่ล่างสุดเป็นผู้นำเสนอค่ะ เหลือสองคนสุดท้าย สองคนสุดท้าย คนที่อยู่ล่างสุดเช่นเดียวกันค่ะ เป็นผู้วางแผนค่ะ เป็นผู้วางแผนหรือว่าเขียนนั่นเองค่ะ อ่า เป็นผู้วางแผนหรือว่าเขียน อ่า หลังจากนั้นคนสุดท้ายก็รันตามนั้นเลยนะคะ โอเคค่ะ ติดแผ่นป้ายที่ครูแจกให้ แจกให้ไว้นะคะ ติดหรือยังเอ่ย อ่า ติดแล้วให้เรียบร้อยนะคะ ติดให้เรียบร้อย อ่า หลังจากนั้นฟังกติกาให้ดีๆ อ่ะ เมื่อเราได้อาหารหลักห้าหมู่แล้วเนี่ย เราก็ดูแผ่นป้าย หรือว่าบัตรคำที่ครูแจกไปให้เมื่อสักครู่เนี้ย ว่าอยู่ในสารอาหารประเภทไหน เข้าใจไหมคะ เข้าใจกติกาของครูไหมคะ อ่า ก็คือบัตรคำมันจะมีชื่อต่างๆ สารอาหารมันจะมีชื่อสารอาหารต่างๆเลย ผลไม้ผักอะไรต่างๆ อ่า ให้นักเรียนแบ่งอยู่ตามสารอาหารนะคะว่าสิ่งเหล่านั้นอยู่ในสารอาหารประเภทไหน อ่า โอเคค่ะ เดี๋ยวครูจะให้ ได้หรือยังคะ เสร็จหรือยังคะ อ่า ผู้รวบรวม เสร็จหรือยังคะ ผู้รวบรวม อ่า เอา ครูจะให้กลุ่มหนึ่งนะคะ เอาบัตรคำที่เป็นสารอาหารจำพวกเกลือแร่ค่ะ เอาเกลือแร่ออกมาเลยค่ะ กลุ่มหนึ่งค่ะ กลุ่มหนึ่งค่ะ เอามาค่ะ กลุ่มหนึ่งค่ะ อ่ะ กลุ่มหนึ่งพวกสารอาหารพวกเกลือแร่ค่ะ ที่ช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรง และมีกากอาหาร ช่วยทำให้การขับถ่ายเป็นปกติค่ะ เกลือแร่นั่นเองนะคะ เชิญค่ะ เกลือแร่เร็วๆค่ะ อ่า เราจะใช่ค่ะ ติดไว้ตรงนี้เลย โอเคเก่งมากค่ะ อ่า กลุ่มที่สองค่ะ เค อ่าโอเค นี่เป็นอ่ะพอจะเห็นภาพไหมคะ จากที่นักเรียนติด พอจะเห็นภาพไหมคะว่า นักเรียนต้องกินอาหารพวกนี้นะ เราถึงจะได้โปรตีนอ่ะครูจะสมมุตินะคะอ่ะนักเรียนคะครูจะสมมุติแล้วนะคะอ่าฟังดีๆ ถ้าสมมุติว่า เราอยากกิน สมมติว่าเราจะกินสับปะรด สับปะรดอยู่ในสารอาหารประเภทไหนคะ
วิตามิน
อ่าโอเคค่ะ ถ้าก็ให้ประโยชน์กับร่างกายอย่างไรคะ
ช่วยเสริมทำให้ร่างกายแข็งแรง
แข็งแรงแข็งแรง
และช่วยให้อวัยวะต่างๆ
ช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรงนั่นเอง ใครที่อยากร่างกายแข็งแรงบ้างคะอ่าทุกคนอยากมีร่างกายที่แข็งแรงค่ะ เราก็ต้องทาน
ต้องกินสับปะรด
ผักผลไม้ เราต้องกินสับปะรด แล้วก็เป็นพวกผักด้วยนะคะอ่าโอเค แล้วถ้าสมมุติว่าเรากินข้าวล่ะ
คาร์โบไฮเดรตค่ะ
อ่า ข้าวก็อยู่ในคาร์โบไฮเดรตนะคะอ่ะแล้วสิ่งที่ครูจะถามต่อไป เมื่อเรารู้แล้วว่าสิ่งที่เรารับประทานเนี่ยมันอยู่ในจำพวกไหนนะคะ เดี๋ยวครูจะถามครูจะสุ่มถามกลุ่มกลุ่มแรกก่อนนะคะ กลุ่มแรกตอนกลางวันนะคะ ที่บอกว่ากินพะโล้หรือว่ากินแซนด์วิชค่ะอ่ะ กลุ่มนี้เป็นแซนด์วิชนะคะ สมมติว่ากินแซนด์วิช แซนด์วิชเนี่ยมันอยู่ในกลุ่มไหนเป็นหลักๆเลย
คาร์โบไฮเดรต
อ่าคาร์โบไฮเดรตนะคะอ่ะแล้วกลุ่มกลุ่มที่สองนะคะ กินก๋วยเตี๋ยวอ่ะก๋วยเตี๋ยวอยู่ในสารอาหารพวกไหนคะ
คาร์โบไฮเดรตค่ะ
อ่าคาร์โบไฮเดรตเช่นเดียวกัน แล้วไม่มีใครกินผลไม้เลยเหรอคะ
ไม่มี
อ่าไม่มีแล้วในแซนด์วิชอ่ามันจะมีผักอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
มีค่ะ มีมะเขือเทศ
อ่ามันจะมีผักจำพวกไหนคะอยู่สารอาหารพวก
เกลือแร่
อ่าเกลือแร่นะคะ วิตามินก็อยู่ด้วยนะคะอ่าโอเค พวกสับปะรดอ่าแซนด์วิชบางอันก็จะมีสับปะรดอยู่ด้วย
แล้วก็ไม่จะมันจะมีเนื้อไก่
อ่าใช่ถูกแล้วมันก็จะมีเนื้อไก่ที่เป็นโปรตีนถูกต้องค่ะอ่าโอเคค่ะ
โปรตีน
กินของแดงอ่ะ
เราพอจะเข้าใจสิ่งที่ครูทำแผนผังให้แล้วใช่ไหมคะ
เข้าใจ
อ่าใครยังมีใครมีคำถามคะ
จะไม่บอก
กลุ่มหนึ่งใครมีคำถามบ้างเอ่ยกลุ่มหนึ่งมีคำถามไหมคะอ่าคือเขา
ครูคะหนูสงสัยค่ะ
ครับ ว่า
แตงกวาค่ะ
แตงกวา แตงกวาอ่าครูก็ลืมดูเก่งมากเลยนะคะนักเรียนครูลืมดูอ่ะแตงกวาอยู่ในสารอาหารพวกไหนคะ
เกลือแร่
เกลือแร่ใช่เหรอคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แตงกวาอยู่ในพวก
เกลือแร่
เกลือแร่นะคะอ่าโอเค เดี๋ยวครูติดให้นะคะ เกลือแร่อ่าติดตรงนี้โอเค ไม่ติดนะคะตายละไม่ติดอ่ะตรงนี้อ่ะโอเคติดแล้วอ่ะโอเคค่ะ อันนี้พอจะเห็นภาพแล้วใช่ไหมคะว่าอ่ะโปรตีนที่กินเข้าไปช่วยให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ ก็คือช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรง แล้วก็ช่วยให้ส่วนต่างๆของร่างกายของเราเนี่ยอ่าช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายของเราก็จะมีพวกเนื้อ ก็จะมีพวกเนื้อถั่ว นมอาหารทะเลนะคะครูสำลักนะคะเมื่อกี้โอเคคาร์โบไฮเดรตก็จะเป็นพวกข้าวข้าวสาลี พวกถั่วแบบนี้นะคะโอเคแล้วก็
ถั่วอยู่
ผู้ขออภัยนะคะ พวกเผือกพวกมันฝรั่งนะคะโอเคค่ะเก่งมากเลยนะคะนักเรียนอ่ะโอเคค่ะ
ครูขา อาหารทะเลอยู่ในวิตามินไม่ใช่หรอคะ
อาหารทะเล อาหารทะเลนะคะ อยู่ในพวกโปรตีนค่ะ โปรตีนนะคะ อาหารทะเลอยู่ในพวก ใช่ไหมคะอ่ะใช่ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
โปรตีน
อ่าเป็นเนื้ออยู่ในพวกโปรตีนนะคะ วิตามินก็จะเป็นพวกผักผลไม้ต่างๆนะคะ เอาวิตามินก็จะเป็นพวกแยกเป็นส่วนๆเลยวิตามินเป็นพวกผลไม้ เกลือแร่เป็นพวกผักนั่นเองนะคะอ่าโอเคค่ะ นี่ก็เป็นคร่าวๆนะคะ พอจะเข้าใจแล้วนะคะ พอจะแบ่งออกได้แล้วเนาะอ่าโอเคค่ะ
ค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ โอเคค่ะ มาถึงกิจกรรมสุดท้ายของครูในเมื่อเรารู้แล้ว แล้วครูก็อยากทดสอบอีกนิดนึงว่าเรารู้จริงหรือเปล่า เราจะกินข้าวแต่เดียวนะคะ เราจะกินข้าวเย็นแต่เดียวเนี่ย เรารู้จริงหรือเปล่าว่าในสิ่งที่เรารับประทานเข้าไปเนี่ย ในนั้นมีอะไร เดี๋ยวครูจะมีอาหารเสิร์ฟให้นักเรียนกลุ่มละสองอาหารนั่นเองนะคะ กลุ่มละสองเมนูนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนบอกบอกนะคะว่าในจานของเราเนี่ยมีสารอาหารอะไรบ้าง แล้วก็บอกด้วยว่ามีอะไรบ้าง อย่างเช่น สมมติว่ากินกินมาม่า สมมติสมมติกินมาม่า กินมาม่าสารอาหารจะพวกคาร์โบไฮเดรตก็คืออะไรคะ มาม่า อ่าโอเค แบบนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะรันเลยนะคะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนเลือกเมนูนะคะ
อ้าวช่วยเลือกต่อ
สองอันค่ะ
อันนี้
อ่า อันนี้ไม่มีสิทธิ์เลือก รับไปเลยนะคะโอเค แล้วก็ให้นักเรียนสังเกตภาพค่ะ สังเกตอาหารที่ครูแจกไปนะคะ สังเกตเมนูที่ครูแจกไปนะคะว่าเป็นสารอาหารพวกไหน นะคะ แล้วก็บอกด้วยค่ะว่าในจานของเราเนี่ยมีอะไรบ้าง อย่างเช่น อ่าที่บอกไปเมื่อสักครู่มาม่าต้มยำมีกุ้ง กุ้งอยู่ในพวกไหน อ่ามี อ่ามีผักผักมีพวกไหนอ่ะ สมมุติอ่ะครูสมมุตินะคะ เราดูภาพเลยนะคะ เดี๋ยวครูจะสุ่ม คนในกลุ่มนะคะ เดี๋ยวครูจะสุ่มคนในกลุ่มนะคะ อ่ะ ได้หรือยังเอ่ย ได้หรือยังเอ่ยคะ ได้หรือยังคะ กลุ่มไหนที่ได้แล้วยกมือขึ้นค่ะ ทำไมยกคนเดียวคะกลุ่มหนึ่ง คนอื่น อ่าโอเคค่ะ วางมือเอามือลงค่ะ อ่าโอเคนะคะ เดี๋ยวครูจะเชิญเมนูเมนูแรกก่อนของกลุ่มที่สองนะคะ เมนูแรกของกลุ่มที่สองค่ะ ออกมานำเสนอเลยค่ะ ไฟไฟ อ่าโอเคค่ะ โชว์อาหารของเรานะคะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนะ เด็กหญิงสซอนีอิแต่ค่ะ รหัส เลขที่ศูนย์สองสามค่ะ
หนูชื่อโซเฟียอาลีรหัสศูนย์สองหก
กลุ่มของหนูนะคะ ก็ได้ข้าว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 ยำค่ะ ข้าวยำนะคะของเราก็จะประกอบไปด้วยผัก แล้วก็ข้าว ผักนะคะเพื่อนๆผักก็จะอยู่ในในเกลือแร่ค่ะ ก็คือจะมีทั้งแครอท ใช่ค่ะ อย่างเช่นมีแครอทเอ่อถั่วงอกแบบนี้นะคะ แล้วก็ข้าวนะคะ ข้าวก็จะเป็นพวกคาร์โบไฮเดรตค่ะ ส่วนน้ำบูดูนะคะ ก็จะเป็นพวกโปรตีนนะคะ ดูยังไงใช่ไหมคะ ก็คือเขาจะเอาเนื้อปลาค่ะ มาหมักเป็นบูดูค่ะ ก็เลยเป็นโปรตีนค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณเพื่อนๆค่ะ อ่ะกลุ่มที่หนึ่งค่ะ เมนูแรกค่ะ จะเสนออะไรให้ครูดีเมนูแรก อ่ะเชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนะ เด็กหญิงอามานีเจนิค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอลิชานีเยนาค่ะ
ค่ะ เมนูที่ หนูได้นะคะ คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยนะคะ โดยในก๋วยเตี๋ยว ค่ะ ค่ะ โดยในในก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็จะมีเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็คือคาร์โบไฮเดรตค่ะ อยู่ในกลุ่มคาร์โบไฮเดรต แล้วก็มีเนื้อสัตว์ แล้วก็มีลูกชิ้นนะคะ อยู่ในโปรตีน แล้วก็มีถั่วงอก มีผักบุ้ง มี มีผักต่างๆนะคะ จะอยู่ในเกลือแร่ค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ปรบมือให้เพื่อนค่ะ ปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ โอเค ว่าครูได้แจกไปเมื่อกี้นะคะ มันก็อยู่ที่ว่าการที่เราจะกินอาหารเนี่ย เราก็ต้องดูด้วยว่าสารอาหารเนี่ยให้ประโยชน์แก่ร่างกายของเราอย่างไรบ้าง แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราก็ควรหลีกหลีกเลี่ยงพวกอาหารพวกไหนคะ พวกไขมันใช่ไหมคะ ที่เราควรหลีกเลี่ยงนะคะ เพราะว่า ใช่ เพราะว่าจะทำให้เราเนี่ย อ้วนนะคะ โอเค อ่า โอเคค่ะ อ่า โอเคค่ะ ก็คือจะทำให้เราอ้วนได้นะคะ เราก็ต้องอ่ารักสุขภาพนิดนึง แล้วก็สิ่งที่จำเป็นก็คือควรกินอาหารที่เป็นพวก โปรตีน ขออภัยค่ะ อาหารที่เป็นพวก วิตามินกับเกลือแร่พวกผักผลไม้นะคะ จะดีต่อสุขภาพของเราเป็นที่สุดค่ะ อ่ะ สุดท้ายก่อนที่เราจะจากกันไปวันนี้นะคะ ครูมีแบบทดสอบ ครูมีแบบทดสอบนะคะ ก็คือ แบบทดสอบของเรานะคะ เพื่อวัดความเข้าใจของนักเรียนนะคะ ว่าเข้าใจจริงไหมในสิ่งที่ครูสอนอ่ะนะคะ แบบทดสอบหลังเรียนนะคะ เดี๋ยวครูจะแจกให้คนละหนึ่งชุดค่ะอ่ะเชิญค่ะ อ่ะ แจกเลยค่ะ แบบทดสอบของของเรานะคะ
เห็นไหมคนไม่สวยก็ต้องไม่ได้แบบนี้แหละ
อ่ะทำเลยค่ะ ในเมื่อทุกคนส่งแบบทดสอบกันหมดแล้วใช่ไหมคะ อ่าส่งแบบทดสอบกันหมดแล้วใช่ไหมคะโอเคค่ะ เก่งมากค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ อ่าก็คือทุกคนก็ทำแบบทดสอบกันได้ใช่ไหมคะ ไม่มี อ่าโอเคเนาะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ต้องขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะ ที่ให้ความร่วมมือกับการเรียนการสอนของครูนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ครูก็ต้องขอบเอ้ยทำไมรายการจังวะ อ่าโอเคค่ะสำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะ ที่ให้ความร่วมมือในการเรียนการสอนของครูในวันนี้ค่ะ เอาหัวหน้าชั้นบอกค่ะ บอกชั้นหน่อยค่ะ หัวหน้าห้องบอกชั้นหน่อยค่ะ
นักเรียนทำความเคารพ
ค่ะขอบคุณค่ะ กลับบ้านโดยสวัสดิภาพและก็ปลอดภัยนะคะ จากการที่ครูได้สอนเมื่อสักครู่นี้นะคะ ครูได้ใช้กระบวนการการเรียนรู้แบบ ห้า อี โดยมีขั้นที่หนึ่งก็คือเอ่อขั้นสร้างความสนใจ โดยครูจะตั้งคำถามให้นักเรียนเนี่ยเกิดเอ่อความคิด หรือว่าให้นักเรียนเนี่ยเกิดความสนใจในคำถามของครู สองก็คือขั้นสำรวจและค้นหา โดยครูจะแบ่งนักเรียนจาก แปด คน ให้แบ่งนักเรียนเป็นสองกลุ่ม กลุ่มละสี่คนค่ะสองก็คือภายในกลุ่มเนี่ยครูก็จะแบ่งหน้าที่ อย่างเช่นสี่คนเนี่ยก็จะมีผู้อำนวยการหนึ่งคน ผู้วางแผนหนึ่งคน ผู้รวบรวมหนึ่งคน และผู้นำเสนอหนึ่งคนค่ะ โดยจากการที่ครูแบ่งกลุ่มเนี่ย โดยครูจะทำกิจกรรมเพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้แบ่งหน้าที่ สามก็คือหลังจากที่แบ่งกลุ่มเสร็จแล้วครูก็จะตั้งคำถามว่า จากคำถามของครูก็คือ นักเรียน จากสารอาหารที่นักเรียนได้รับประทานเข้าจากอาหารที่นักเรียนได้ทานเข้าไปเนี่ยมีสารอาหารอะไรบ้าง ใครรู้บ้าง เป็นต้นค่ะ หลังจากนั้นครูก็ ให้ป้ายคำกับนักเรียน โดยป้ายคำนั้นจะมีชื่อสารอาหารต่างๆ แล้ว ครูก็เขียนในกระดานหรือว่าเขียนในแผ่นชาร์ตว่า ประโยชน์ของสารอาหารต่างๆเนี่ยมีอะไรบ้าง โดยให้นักเรียนเนี่ยเอาสารอาหารที่เขาได้เนี่ยไปติดค่ะ สามก็คือขั้นอธิบายและลงข้อสรุป โดยครูเนี่ยจะอภิปรายจากสิ่งต่างๆที่นักเรียนได้นำไปติดไว้ หน้าชั้นเรียน โดยครูเนี่ยจะอภิปรายร่วมกับนักเรียนนะคะ สี่ก็คือขั้น ขยายความรู้ ขั้นขยายความรู้ โดยครูจะมีมีภาพที่เป็นอาหารแต่ละอย่างค่ะ เช่น ข้าวผัด โดยให้นักเรียนเนี่ยกลุ่มละ สอง สองภาพหรือว่าสองเมนู ก็คือและหลังจากนั้นครูก็จะบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยดูแผนดูอาหารที่อยู่ในภาพที่ครูให้ว่ามีอะไรบ้างและมีสารอาหารประเภทประเภทไหนบ้างค่ะ หลังจากนั้นครูก็ให้นักเรียนออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียนค่ะ ห้าก็คือขั้นประเมินผล ขั้นประเมินผลครูจะให้นักเรียนประเมินผลโดยการใช้แบบทดสอบจำนวนสิบข้อค่ะ